กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดี เอฟ ซี ทุกคนพี่น้องผู้ที่เข้ามาชมเด้อพี่น้องเด้อ
สบายดีพี่น้อง
มากับผู้บ่าวพี่น้องมื้อนี้ ไปซื้อเขาเขามาในเมืองพี่น้องมื้อนี้เพราะว่า
อืม
มีเวียก ใหญ่เติบพี่น้องเอ้ย มาก็เบาใจแต่ว่าตอนนี้สาวซุยสิ เข้าธนาคารก่อนพี่น้อง
ใหญ่เติบใหญ่อีหลีนี่
ใหญ่อหลีเลยเนาะ สิเข้าธนาคารก่อนพี่น้อง เขาไปรับเงินก่อน ได้รับหน้าที่ภารกิจมามื้อนี้ เข้าธนาคารลาวก่อนพี่น้อง อัน เขาซื้อสิเข้าธนาคารพี่น้องสิเขาไปเอาเงินธนาคารก็อยู่พุ่นพู้น เรียกผู้บ่เขียวๆพู้นพี่น้อง สิเขาไปรับเงินเนาะพี่น้อง <coughs>
ว่า
เงินมีเงิน มีเงินสองเจ้าพี่น้องฝากมา เจ้าแรกแม่นเป็นท่านผู้ครอบครัวท่านผู้ใหญ่ใจดีเนาะพี่น้องทางเมืองนอกเนาะพี่น้อง เพิ่นฝากมาโทรมาตั้งแต่เช้าๆพี่น้องตั้งแต่เช้าซุยลูกหุงข้าวพี่น้องเพิ่นก็ อยากช่วยเหลือเนาะเพิ่นเห็นเพิ่นก็ฟ้าวเร่งโทรมาตั้งแต่ดึกๆพู้น โทรมาเพื่อสิส่งเงินมาช่วยแหละพี่น้อง สาวซุยเอาแล้วเป็นเงินเงินที่ท่านผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นฝากมา ฐานแรกเนาะพี่น้องเป็นเงินจำนวนอยู่สามร้อยห้าสิบเหรียญพี่น้องเบิ่งหาเบาใจ เอาไปเอาเป็นเงินกีบเป็นเงินบาทพี่น้องเว้ากับ
คือใช้เดียว
หมายคือเอาขาทงไว้เท่านี้
แยกมันมีสองส่วนสามส่วน
อันนี้สิเป็นเงินจำนวนที่ เขาได้เนาะพี่น้องในเงินนี่เป็นของอันท่านผู้ใหญ่ใจดีทางเมืองนอกเป็นเงินอยู่สามร้อยห้าสิบเหรียญได้อยู่ หนึ่งหมื่น
หมื่น หนึ่งพัน
หนึ่งพัน
สี่ร้อยสี่สิบบาท
สี่ร้อย สี่สี่สิบห้าบาท
แม่น
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบห้าบาทเนาะพี่น้องเป็นเงินท่านผู้ใหญ่ใจดีทางเมืองนอกตัวนี้ ขอให้ครอบครัวท่านอยู่ดีมีแฮงครอบครัวเพิ่นอยู่ดีมีแฮงเนาะพี่น้องอันนี้ก็สิเป็นเพิ่นก็ ให้น้ำใจชาวซุยเนาะในนี้ก็มีหนึ่งร้อยเหรียญเพิ่นว่า แล้วก็ ซื้อของอยู่ของกินมื้อเฮือนแม่ใหญ่เดี๋ยวชาวซุยสิอธิบายให้ฟังใหม่เนาะพี่น้องตอนนี้ชาวซุยสิเข้าธนาคารไปเอาเงินอีกหนึ่งเจ้าพี่น้องอันนี้ของเป็นเป็นของ เอื้อยแพรอำมาลาพี่น้อง เพิ่นฝากมาให้ซื้อพัดลม ซื้อพัดลมใหญ่เมื่อเมื่อเป่าอยู่เฮือนพ่อใหญ่หั้นแหล้วพี่น้อง
นี่แหละนี่แหละต้นเหตุที่ว่า ของอัน อิหยังก่อเฮ้ย
เดี๋ยวสาวซุยสิเข้าธนาคารก่อนเพราะว่าธนาคารตัวนี้มันต้องรอเฮิงพี่น้องเดี๋ยวเพิ่นสิออกกินข้าวซะก่อนมารอเบิ่งนำกันพี่น้องเดี๋ยวสาวซุยออกมาสิมาอธิบายให้ฟังใหม่เด้อพี่น้องเด้อ ไปเข้าธนาคารนำกันพี่น้อง ผ่านทางก่อนพี่น้อง ธนาคารตัวนี้บ่ได้เข้าพี่น้องเอ้ยลืมจะเขียนอะไรมันสิสั่นอีกแล้วเนาะเอาเงินนี่เอาจั่งใดก็ลืมเลยเพราะว่าถ้าแปดตัวเลขสาวซุยสิเอาอยู่ข้างนอกมันจั่งบ่ได้จดได้แต้มเนาะแต่ว่าตัวนี้น่ะมันสิเป็นสิบตัวเลขสิบตัวเลขก็บ่เคยเอาจักเทื่อพี่น้องไปสิเข้าธนาคารก่อนเด้อพี่น้องเดี๋ยวจั่งพ้อกันใหม่อีกเนาะออกมาจากธนาคารแล้วพี่น้องหลังจากที่เขาไปเซ็นเอาเงินเนาะพี่น้องสาวซุยกับบ่าวใจก็ออกมาแล้วสิไปซื้อของต่อซื้อเขาไปเอาเงินอยู่ธนาคารลาวนี่พี่น้องเพิ่นสิให้สาวซุยเป็นเป็นเงินกีบเพิ่นสิให้เป็นเงินกีบเนื่องจากว่าสิบตัวเลขน่ะเพิ่นให้ได้แค่เป็นเงินกีบเพิ่นเพิ่นบ่ให้เป็นเงินบาทเนาะพี่น้องได้อยู่สามล้านสี่แสนสี่สิบสี่พันห้าร้อยกีบเด้อพี่น้องอันนี้คือเอาไว้บ่บ่ได้อวดได้โอ้เงินเนาะพี่น้องเพียงแต่สาวซุยก็อยากเอาให้เอามาเอามาโชว์เอามาให้ผู้เพิ่นฝากมาได้เห็นเนาะว่าเรามาเอาแท้แล้วก็เป็นหลักฐานพยานน่ะนะพี่น้องพากันย่างเข้าตลาดต่อบัดนี้บัดนี้สาวซุยก็สิเข้าตลาดเนาะพี่น้องเพราะว่าอัน <coughs> สิไปซื้อพัดลมใหญ่อันหนึ่งอันเอื้อยแพเอื้อยแพอำมาลาเพิ่นบอกว่าให้ซื้อพัดลมใหญ่อันหนึ่งเพิ่นว่าในเงินสามร้อยหั้นเนาะแต่ว่าได้เป็นเงินกีบสามร้อยดอลปกติมันก็ได้อยู่เก้าพันกว่าบาทเนาะถ้าเป็นเงินบาทแต่นี่เป็นเงินกีบได้อยู่อันนี้เป็นยอดเงินของเอื้อยแพอำมาลาเนาะสามร้อยเป็นเงินกีบได้อยู่สามล้านสี่แสนสี่สิบสี่พันห้าร้อยกีบพี่น้องส่วนเงินของอันอันเอื้อยของเอื้อยของเอื้อยท่านผู้ใหญ่ใจดีทางเมืองนอกเนาะเป็นเงินจำนวนอยู่หนึ่งหมื่นเท่าไรก็บ่ใจ
หนึ่งพัน
หนึ่งพัน
สี่ร้อยสี่ร้อยสี่สิบห้าบาท
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบห้าบาทเนาะอันนี้เป็นเงินของเอื้อยทางเมืองนอกเนาะตัวเนาะเป็นเงินทางของเอื้อยผู้ใหญ่ใจดีทางเมืองนอกพี่น้องอันนี้เพิ่นก็ฝากมาให้ฝากมาให้ซื้อของอยู่ของกินส่วนของอยู่ของกินน่ะสาวซุยสั่งอยู่บ้านนาโมงเนาะอันสั่งนำจานคิดพี่น้องเป็นปลาเนาะเงินของเอื้อยเพิ่นแล้วก็น้ำของเอื้อยผู้ใหญ่ใจดีทางเมืองนอกเนาะตัวนี้นะเพิ่นก็มีน้ำใจให้สาวซุยน่ะหนึ่งร้อยเหรียญแล้วก็เอื้อยแพรอำมาลาก็มีน้ำใจให้สาวซุยอยู่หนึ่งร้อยเหรียญก็ขอบคุณหลายๆเนาะถ้าสาวซุยเว้าสลับสับไปสับมาก็ขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวสาวซุยสิ
ครับ
เอาเงินส่วนนี้ไปซื้อพัดลมของเอื้อยแพอมราแล้วก็สิซื้อผักนำซื้อผักซื้อมะนาวเนาะมื้อให้เขาเจ้ากินกับปลาที่สาวซุยสั่งไว้อยู่บ้านเนาะไปแล้วบัดนี้เราสิเข้าตลาดพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวสิเอาแบบไอ้น้ำนะบ่
บ่เราอยากได้แบบอันพัดลมอันนั้นแล้วใหญ่ๆสูงๆหั้นเด้
อืม
คือว่าราคาพันปลายนี่
ตัวพันปลายเด้อบ่มีบ่
ยังมะยังมาเบิ่งตัวมาขาวเนี่ยลายแบบนี้ได้ไหมนะอืมตัวนี้พันสี่อันสูง
อ๋อมันเป็นแบบนี้
แบบแบบสามขาน่ะเด้
เออแบบสำคัญขอเอาไว้อยู่เงินคอยพาไปเอาอยากได้แบบพันแปดบ่
อ๋อ
มันจะประมาณนี้
แม่น
เออสองพันหาน้องสิใหญ่พวก
ง่ายแค่
แม่น
แบบพันแปด
<laughs> โดยแบบพันแปดหั้นแหละ
มันจะอุ้มเมื่อบ่ได้ <laughs> จัก
เนี่ยพันแปดลดให้พันเจ็ดก็ได้
โดย
มันเป็นแบบค้าง
แบบสามขาน่ะเด้ๆแม่นๆโอ้
ได้หกมันได้หก พันเจ็ดเขา
มันประกอบนี่
เมื่อเราก็ประกอบเองอยู่บ้านเท่านั้น
อือ
คันใหญ่กว่านี้นะแม่ขายสองพันเจ็ดเดี๋ยวใบมัน
จำนี่บ่ในเฮือนมัน
ส่ำนี้แหละในเรือนเราก็
หามัน
พาเมือประกอบเอาบ่
อืมอืม
มันตั้งได้
อืม
พันหก
โดย
อย่างนี้แต่ว่าเปลี่ยนเอาน้ำไม่เรากันเงินพันหกกันบ่จะเปลี่ยนก็เอาเงินขึ้น
โดยพันหก พันหกร้อยบาทพี่น้องเอ้ยตัวนี้
โดยโดย
คือว่าสิเอาเอาตัวใหญ่มาตรงอันนั้นพอ
เราจะเอาตัวใหญ่ตัวสองพันเจ็ดบ่มันใหญ่อัน
บ่เอาส่ำนี้แหละ
พอดีเขาขายเครื่องขายของตัวเอา
เดี๋ยวเอามือห่อ
<laughs>
มันใหญ่
โดย
ตามขา
พันหกร้อยบาทพี่น้อง
สามร้อยอันตู้เย็นเอามาเบิ่งให้
เอาไปตั้งมันก็สิสูงแหน่พี่น้องเอ้ยเอาไปตั้งพอได้เป่าพี่น้องเอ้ยมันก็ไคใกล้นะมีแต่หน่วยสองพันกว่าบาทเราเอาตัวนี้ซะเนาะมันพอดีงามนะพี่น้อง พอดีเย็น ตั้งทั่วเรือนคันบ่ได้เราก็ให้มาเปลี่ยนอยู่ มาซื้อผักพี่น้องเมื่อให้ซุเพิ่นกินกับปลา
สองอัน
ปลาที่เราสั่งเมี่ยนอยู่บ้านพู้นแหละเนาะสั่งแนวอยู่แนวกินเมี่ยน ราคาโลมันก็บ่ต่างกันกับเราก็เอาเมือมันก็ <laughs> ไกลหั้นนะก็เลยเอา ก็เลยเอาอยู่บ้านซะพ่อค้างงแล้วบัดนี้ไล่ดีๆเด้อ
อันนี้หาเนาะ
<laughs>
หาอันนี้เอาสิบพัน
สิบห้าพันบ่เออขอบใจหลายๆอืม
นี่ก็พักก็เต็มเลย
ของอยู่ของกินนะอยู่บ้านพี่น้องเอ้ยเฮาซื้อแม่นอยู่บ้านแล้วสั่งนำ สามสิบห้าบ่
สามสาม
โอ้
ตามตามไหมครับ
มีผู้ฝากเงินมาช่วยเนาะอืมสาวซุยก็มีความสุขได้พี่น้องซุเพิ่นจั่งสิได้กินอาหารแซ่บๆกินอิ่มกินเต็มแหน่เนาะ
ขึ้นไปยามใดก็มีแต่อยากเอาของให้อยู่หั้นแต่บ่มีเงินทางนี้ก็พี่น้องเอ้ย
ขึ้นไปยามใดก็ ขึ้นไปยามใดก็ได้ยินแต่ว่าบ่ทันกินข้าวบ่ทันมีแนวกินผู้ใดก็ดี แหนมเบิ่งในถ้วยก็มีแต่ตำบักหุ่งกับป่นปลาอันนี้เพิ่นก็ได้แนวกินแนวนี้ก็เนาะเพิ่นก็ดีใจเนาะ แล้วก็มีทั้ง พี่เอ็มทางเมืองไทยเพิ่นก็ฝากมาสมทบอีกได้พี่น้อง สองพันบาทพี่น้องสองพันสองร้อยบาทแต่ว่าหักค่าธรรมเนียมไปเหลืออยู่สองพันสองร้อยกว่าบาทเนาะ
ขอบใจ
เหลืออยู่สองพัน
คันว่าอวยพรก็อยากให้เพิ่นอวยพรให้เนาะพี่น้อง
สองพัน แม่น
คือแม่น
แล้วก็สิไปซื้อข้าวปุ้นนำเนาะเทื่อเขาเจ้าอยากพันกินหั้นนะพี่น้อง มันก็เพิ่นก็บ่ได้กิน ต้องเอาเมือให้มันครบสูตรเนาะเทื่อว่าเพิ่นอยากพันอยากตำอิหยังก็แล้วแต่เพิ่นเผาปลากินกับพันเนาะ ส่วนหมักพริกนะยังว่า ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นฝากไปอุดหนุนทางแม่เฒ่าน้อยแล้วสาวซุยสิเมือทางนั้นต่ออีก <laughs> อยากหัวพี่น้องเอ้ย <laughs> หิว ส่วนหมากองุ่นน่ะสาวซุยซื้อมาให้แม่ใหญ่ Ngơng แต่เป็นเงินส่วนของเพิ่นให้สาวซุยดอกพี่น้องเอ้ยบ่แม่น บ่แม่นเงินส่วนส่วนเพิ่นฝากมาช่วยแม่ใหญ่ดอกเป็นเงินส่วนที่เพิ่นให้สาวซุย ซื้ออยู่ซื้อกินเนาะ ส่วนของเพิ่นน่ะสาวซุยก็บ่แตะต้องดอกเพราะว่าก็รู้อยู่เนาะ ช่วยกันแต่บ่มีก็ยังช่วย
ทำบุญทำบุญ
ไป เราก็ซื้อแต่แนวอยู่บ้านเราบ่มีตัวใดอยู่บ้านเรามีก็มาซื้อเอาอยู่บ้านเพราะว่าการเดินทางเรามันก็ค่อนข้างลำบากเนาะเพราะว่า เราก็ขี่รถจักรหั้นนะพี่น้อง เช่นเราอยู่เรากินก็มาซื้ออยู่บ้านเรามันมีอยู่คือว่า คือปลาหรือว่า แป้งนัวบ่หัวกระเทียมบ่ อิหยังบ่ <laughs> มาซื้อของเอื้อย ว้าย ก็สิ มาซื้อเอาอยู่บ้านเราหม้อนั้นเนาะมาอุดหนุนร้านพู้นแหละ ร้านข้าวปลาแพงร้านยายเขียวพู้นล่ะพี่น้อง ร้านเจ๊เกาเหลาซอยไปบ่ละหม้องสองหม้องหั้นแหละเนาะก็ยังสิซื้อหลายอันหลายแนวอยู่ประเภท ประเภทของใช้หั้นนะพี่น้องแบบเครื่องปรุงอาหารหรือว่า อิหยังหลายอันหลายแนวเนาะสาวซุยสิมาซื้ออยู่บ้านเดี๋ยวเมื่อจั่งสิ เฮ็ดรายการเงินอีกก่อนพี่น้อง เราจั่งสิได้รู้ว่าแบ่งซื้อเหลือเท่าใดเท่าใดหั้นนะเพื่อความ เพื่อความละเอียด
บ่แม่นมันยาวแล้วบ่คลิปนี้นะ คลิปนี้บ่แม่นมันยาวแล้วบ่พอไปคลิปหน้าแล้วเนาะ
เพื่อ เพื่อความละเอียดหั้นนะพี่น้อง คลิปนี้ซาซุยกับสิเมื่อเนาะก็ขอบคุณไปทาง พี่อยู่ทางผู้ใหญ่ใจดีทางเมืองนอกเนาะแล้วก็ พี่แพรอำมาลาทางเมืองนอกพร้อมเนาะที่ฝากเงินมาช่วย แล้วก็พี่เอ็มทางเมืองไทยเนาะ ที่ฝากเงินมา ช่วยครอบครัวยายหั้นแหละเนาะ ขอบคุณเบิดทุกท่านเนาะแล้วก็ คำอวยพรก็ สำซาวซุยมีให้ก็ให้อยู่ดีมีแฮงเบิดทั้งสามครอบครัวเนาะผู้ที่ฝากมาช่วยแล้วก็ ไปรอคำอวยพรนำพ่อใหญ่ต่อเด้อบัดนี้ ซาวซุยก็ว่าบ่เป็นก็ขอบคุณผู้เพิ่นฝาก ส่วนแบ่งมาให้ซาวซุยเนาะก็ให้อยู่ดีมีแฮงครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข ไปเมื่อ ซาวซุยผู้เป็นสะพานบุญให้ก็ ดีใจเนาะแล้วก็ ขอนำ อ่ะคลิปนี้ก็คือสิยาวหลายเติบเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง เมื่อ เมื่อเมื่อคลิปหน้าต่อเนาะเพราะภารกิจเฮายังหลายยังต้องไปซื้อหมักพริกยายกุดแล้วก็ ซื้อหมักพริกยายกุดซื้อปลาจานขีดแล้วก็ซื้อเครื่องใช้ของซอยเนาะ ในครอบครัวยายหั้นแหละหลายอันหลายแนวอยู่แนวเพิ่นขาดเพิ่นเคินก็มื้อนี้ก็สิ แล่นเวียกทำบุญเบิดมื้อหั้นแหละพี่น้องเอ้ย เพราะว่าการได้รับหลายหน้าที่เนาะซาวซุยก็ดีใจที่มีผู้มาอุปถัมภ์ค้ำชูครอบครัวเพิ่น ที่มาช่วยเหลือครอบครัวเพิ่นในยามขัดสนแบบนี้เนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อทั้งครอบครัวผู้ใหญ่ใจดีเมืองนอกแล้วก็ครอบครัว พี่แพรอำมาลาแล้วก็ พี่เอ็มทางเมืองไทยเนาะคันเพิ่นมีครอบมีครัวก็ให้อยู่ดีมีแฮงเด้อ หน้าที่การงานก็ให้รุ่งให้เรืองกว่าเก่าเนาะเบิดทั้งสามครอบครัวเลยเนาะ ไปเมื่อพบเพาะกันต่อพี่น้องอยู่บ้านเฮา อันนี้ก็สิเป็นลำไยเนาะ อันนี้ซาซุยซื้อกินเองตัวนี้พี่น้อง <laughs>
ตอนนี้กำลังจัดจัดของครับ
จัดของก่อนพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นเงินส่วนของซาวซุยพี่น้องเอ้ยบ่บ่ได้เอาส่วนของแม่ใหญ่มาซื้อดอกพี่น้องซาวซุยรู้ดีเนาะ ทุกบาททุกกีบต้องให้ฮอดมือเพิ่นเพราะว่าเพิ่นก็บ่มีเฮาก็บ่ได้คิดสิแกล้มเพิ่นดอกพี่น้อง
บ่บ่เคยเอา
แต่บ่มีเฮาก็ ยังแบ่งยังปันเนาะพี่น้องเนาะไป
เว้า